สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะฮะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีการนำเสนอมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความฉลาดของผู้หญิง ซึ่งมันไม่ได้มองแค่เรื่องผลการเรียนหรือว่าใบปริญญาอย่างเดียว แต่เป็นการมองผ่านสิ่งที่เรียกว่านิสัยครับ มีอยู่ 10 อย่างที่ก็บอกว่าสะท้อนการรู้จักคุณค่าตัวเอง แล้วก็ความสามารถในการจัดการชีวิตให้มันสมดุล ลองมาดูกันครับว่าความฉลาดในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเหมือนกับเราเปลี่ยนเลนส์มองเรื่องความฉลาดไปเลย จากเรื่อง IQ หรือความรู้ในตำราไปสู่สิ่งที่เรียกว่าปัญญาปฏิบัติ หรือความฉลาดในการใช้ชีวิตจริง ๆ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่านิสัยเหล่านี้เนี่ยไม่ได้วัดกันที่เกรด หรือว่าผลการเรียนดีเด่นอะไรเลย แต่กลับไปเน้นที่การรู้จักตัวเอง การตระหนักรู้ แล้วก็การลงมือทำจริง ๆ ค่ะ มาลองดูกันนะคะว่าแก่นของแนวคิดนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม เริ่มจากกลุ่มแรกเลยไหมครับ ที่เน้นเรื่องการเติบโตแล้วก็การเรียนรู้ คือนิสัยไม่หยุดเรียนรู้ข้อ 1 กับรู้ว่าล้มได้เรียนได้ข้อ 9 คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าการเรียนรู้ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการต้องไปเข้าห้องเรียนเสมอไปนะ แต่อาจจะแค่ฟังพอดแคสต์ตอนล้างจาน หรืออ่านบทความที่มันท้าทายความคิดเราหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การมองความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียน เป็นโอกาสให้เรียนรู้ มันคือการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ แล้วไอ้การไม่หยุดเรียนรู้นี่มันไม่ได้อยู่แค่โลกภายนอกด้วยนะ แต่เหมือนมันเชื่อมกับการเรียนรู้โลกข้างในตัวเราด้วย
อืม ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องการรู้จักตนเอง แล้วก็กล้ากำหนดขอบเขตอย่างชัดเจนเลย ซึ่งก็เห็นจากนิสัยรู้จักฟังเสียงตัวเองในข้อ 2 แล้วก็กล้าปฏิเสธในข้อ 6 ค่ะ คือพอเราเข้าใจความต้องการข้อจำกัด หรือแม้แต่พลังงานของตัวเองจริงๆ เนี่ย มันก็จะทำให้เรากล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ หรือสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ มันคือการเคารพตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
ประเด็นเรื่องกล้าปฏิเสธเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ คือพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะครับ ในแหล่งข้อมูลมีมุมมองเพิ่มเติมไหมครับว่า การปฏิเสธยังไงให้มันสร้างสรรค์ หรือยังรักษาสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ หรือมันเชื่อมกับนิสัยข้ออื่นยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย การกล้าปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์ มักจะเชื่อมโยงกับอีก 2 นิสัยเลยนะคะ ก็คือการเลือกคบคนที่เสริมกัน ข้อ 3 กับการสื่อสารอย่างมั่นใจ ไม่ดราม่าข้อ 4 คือพอเรามีเพื่อนหรือมีวงสังคมที่เข้าใจเราสนับสนุนเราเนี่ย การสื่อสารขอบเขตของเรามันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือกลัวว่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น การสื่อสารที่มันชัดเจน ตรงไปตรงมา แต่ก็ยังคงความเคารพซึ่งกันและกันน่ะ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลยครับ แล้วมันก็นำไปสู่อีกกลุ่มนิสัยหนึ่งที่เกี่ยวกับการจัดการชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างเช่น การบริหารเงิน ข้อ 5 กับการสร้างระบบชีวิตของตัวเองข้อ 7 คือการบริหารเงินในที่นี้เขาไม่ได้หมายความว่าต้องรวยล้นฟ้านะครับ แต่คือการมีสติรู้ว่าเงินเข้าทางไหน เราใช้จ่ายไปกับอะไร เพื่อเป้าหมายอะไรของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็เรื่องการสร้างระบบชีวิตก็คือการที่เราออกแบบ คล้ายๆ กับเข็มทิศหรือแผนที่การใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง เพื่อที่เราจะได้ลดการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่จำเป็นลงไปบ้างนะคะทำให้เรามีพลังงานเหลือไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรือการดูแลตัวเอง ซึ่งอันนี้มันก็เชื่อมไปถึงนิสัยรักตัวเองแบบไม่เห็นแก่ตัวในข้อ 8 ด้วยนะคะ
เอ๊ะนิสัยข้อ 8 รักตัวเองแบบไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย ฟังดูขัดแย้งกันนิดๆนะครับ มันหมายความว่าอย่างไงกันแน่ครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งเหมือนกันค่ะ คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่ามันคือการเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของเราเนี่ย มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวหรือไม่ใช่การหลงตัวเองนะ แต่มันคือการเติมน้ำมันให้กับตัวเอง เพื่อให้เรามีพลัง มีความพร้อมที่จะไปดูแลคนอื่น หรือจัดการเรื่องต่างๆ หรือไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในชีวิต รวมถึงความสัมพันธ์กับคนอื่นได้แบบเต็มที่นะคะ เพราะถ้าเราเองหมดพลัง เราก็คงให้ใครไม่ได้จริงไหมคะ มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงจากข้างในตัวเราเองก่อน
อ๋อ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วนิสัยทั้ง 10 อย่างนี้ มันเหมือนเป็นองค์ประกอบต่างๆ ที่มันหล่อหลอมกันทำให้เกิดความฉลาดในแบบที่มันจับต้องได้จริง ๆ แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญจริง ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ ผู้หญิงที่ฉลาดในมุมมองนี้เนี่ย คือไม่จำเป็นต้องมีคำตอบสำเร็จรูปให้ทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบอะไรเลย แต่เธอคือคนที่ไม่หยุดตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง กล้าที่จะเรียนรู้จากทั้งความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลว และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มีความเข้าใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มีขีดจำกัดตรงไหน แล้วก็กล้าที่จะใช้ชีวิตตามความเข้าใจนั้นจริง ๆ ประเด็นหลักๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็ครอบคลุมทั้งเรื่อง การรู้จักตนเอง self awareness การเติบโต growth แล้วก็การจัดการชีวิต management อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาสรุปไว้คมคายมากเลยค่ะว่า เธออาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เธอรู้ว่าเธอคือใคร และนั่นคือความฉลาดที่แท้จริง
โอ้เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และมันก็โยงไปถึงนิสัยข้อสุดท้ายพอดีเลยข้อ 10 ที่เรายังไม่ได้ลงลึกกันเท่าไหร่ คือเธอใช้ชีวิตตามค่านิยม ไม่ใช่แค่ตามคนอื่น ซึ่งมันก็จุดประกายคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้น่าสนใจนะครับว่า การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มค้นหาแล้วก็กำหนดนิยามความสำเร็จ หรือค่านิยมในแบบฉบับของตัวเองจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับกรอบที่สังคมหรือคนรอบข้างเขาวางไว้ให้เนี่ย มันต้องอาศัยอะไรบ้าง แล้วจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งนั้น มันควรจะเริ่มจากตรงไหนดี